อ่ะ สักครู่พี่ขอตั้งก่อน
แป๊บนึงนะลูกนะ
เพื่อความหล่อของกราฟพี่ต้องตั้งให้มันดีที่สุด
<laughs> ฝากด้วยครับ
โอเคมา อ่า อ่านได้ เข้าที่ค่ะ
ไม่ครับพี่แล้วอ่ะ
เข้าที่ค่ะเข้าที่ค่ะ
มา เราเรื่องงานก่อน
อ่า
นะครับมาสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคน
เก็บไปอีกหนึ่งตัว
เก็บอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับผม
ฮอตมากฮอตมากเป็นไงบ้างคะการร่วมงาน
ก็ดีใจดีใจมากๆเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรตีนพืชโกโจด้วยครับผมก็ดีใจมากๆเพราะว่าช่วงนี้เรา หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยเรียกได้ว่ารับพรีเซนเตอร์ในช่วงที่แบบเหมาะกับช่วงเวลาของตัวเองพอดีเลยก็ ช่วงนี้เข้ายิมบ่อยด้วยครับผมก็ได้โปรตีนโกโจมาเป็นอาหารเสริมด้วย
อยากย้อนไปถึงจุดหักเหที่จะบอกว่าเริ่มอยากรักสุขภาพมันคืออะไร มัน
เราแค่รู้สึกว่าเราเราอยากมีตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดมั้งครับ
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเริ่มมารักษาสุขภาพตัวเองใส่ใจสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น ครับผมพวกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเราจะแบบรับที่แบบเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ
อยาก อืม
ค่อนข้างเยอะ
อยากเป็นกับร่างทอง
ใช่ครับ
มีใครเป็นไอดอลร่างทองไหมคะ
เอ่อตัวเองแล้วกันครับผมอยากอยากเห็น
อ่า อยาก
อยากเห็นตัวเองแล้วกันในเวอร์ชันนั้นว่าตัวเองจะเป็นยังไงครับผมก็เป็น inspiration ในการรักษาสุขภาพตัวเองแล้วกันครับ
อ่ะถ้างั้นก็ฝากอ่ะฝากแฟนๆค่ะอาหารเสริมตัวนี้ครับผมมา
ครับผม ได้ครับก็ฝากโปรตีนพืชโกโจให้แฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็นโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีส่วนผสมของนมนะครับใครที่แพ้นมหรือว่าพวกนมถั่วเหลืองเนี่ยก็สามารถทานโปรตีนโคโจได้เหมือนกันสามารถทดแทนนมเวย์โปรตีนได้นะครับผมคนที่ออกกำลังกายหรือว่าแพ้แพ้นมอะไรพวกนี้ก็สามารถหามาทานโปรตีนโคโจกันได้นะครับผม
อ่ะทางงานมางานของเราหน่อยล่าสุดเราเพิ่งไปเป็น
ครับ
guest คอนเสิร์ตที่
อ่า
armchair มาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบผมมีโอกาสไปในฐานะ guest ของพี่ๆวงศิลปินนี่เขาเป็นระดับแบบตำนานระดับ professional ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆได้เป็น guest guest คนปิดคนสุดท้ายด้วยก็ขอบคุณพี่ๆ Armchair ทุกคนมากเก่งเก่งกันมากๆเลยครับ
ครั้งนี้เป็นแบบเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตจริงๆครั้งแรกเลยด้วยเนาะที่เราเป็น
ใช่ใช่ครับผมแล้วอย่างพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามา
guest
ชมพี่ๆวง armchair เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแฟนคลับของพี่ๆ armchair เลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การต้อนรับกันค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
แล้ววันนี้คือแบบอ่ะเรามีร้องแบบได้ได้โชว์สองเพลงเนาะกับพี่โย
ใช่ครับ
สองเพลงเนี้ยเราแบบเคยได้ยินอยู่แล้วไหมเราเป็นคนเลือกเองหรือว่าแบบพี่โยเขาเป็นคนนำเสนอเพลงออกมา
ถ้าเคยได้ยินบ่อยเนี่ยจะเป็น Minute of Love ครับผมที่เราได้ยินบ่อยหรือว่าร้องได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆครับเราก็เลยต้องอาจจะต้องกลับไปทำการบ้านในเพลงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างในเพลงอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีเพิ่ม part ที่เรา
อ่าเรามีเล่น soundpad อ่า
กด Launchpad ด้วย ใช่ครับผมเราก็ต้องกลับไปซ้อมค่อนข้างเยอะ
อ่า
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสครับผมมอบประสบการณ์ที่ดีมากๆ
แต่ แล้วจากคอนเสิร์ตนี้ต้อง กราฟตกคนได้เยอะมาก
ตกคนได้เยอะมาก
อ๋อเหรอ
เลยนะ
ใช
ครับ
เออ่จากแฟนคลับ
อ๋องั้นก็ต้อง
armchair
ขอบคุณพี่แฟนคลับ armchair ทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับ
เออพี่โย่งก็ออกมาชมด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่พี่โย่งเก่งพี่โย่งเก่งอยู่แล้วผมพี่ก้อยแล้วก็น้องอบเชยก็น่ารัก <laughs> มากๆครับผมดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับ
แล้วจากที่เราอะได้ลองเล่นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเรามีไฟขึ้นมาไหมเราอยากลองแบบทำเพลงของเรากับ
อ่า
มันจะมีในงานของเราไหมแค่นั้นแหละเออมันมีใน
แนวแนวนี้ไหมเออเราจะลองลอง
เอ
งานของเรา
ดูไหม
่อรอติดตามแล้วกันครับผมรอติดตามรอติดตามเอาจริงๆเราก็อยากอยากจะให้มันเป็น feel แบบ อี ดี เอ็ม แบบนี้แหละแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่า แล้วก็อ่ะเป็นแอบเซลๆสักนิดนึงงานล่าสุดเราไปมาเราเจอพี่มิกซ์เฉลิมศรีเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วเอิญ
ครับผม
แอลเอิญนิดนึงเอาพารักพ่อเป็นยังไงคะ
อ๋อ ผมเขินครับตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูกครับพอพอแบบเหมือนกับว่ามันเป็นงานเปิดด้วยเหมือนเป็นอีเวนต์ด้วยแล้วรอบๆนั้นก็จะมีพี่ๆแฟนคลับด้วยแล้วก็มีพี่ๆศิลปินดาราท่านอื่นด้วยแต่พี่มิกเขาพุ่งเป้ามาเล่นกับเราเลยเราก็
อ่า อ่า
อ่า ทำตัวไม่ถูกเขินเขินเขินใช่ใช่ครับผม
เราก็มีความเขินๆเนาะอ่า แล้วแบบอ่ะเราเราได้เคยฟังเพลงแบบของพี่มิกเขาบ้างไหม
ฟังฟังฟังครับผมเพลงฟาราคอนี่คือแบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
ไอ้บ้างไหม อืม เอ
แล้วดันมาเล่นเพลงนี้ด้วย
อ อ่า
ยิ่งเขินหนักเลยครับผม ใช่ใช่แต่พี่มิกน่ารักพี่มิกน่ารัก
เราเป็นพ่อเราเราพอเป็นพ่อได้ไหมเราเป็นแบบพอเป็นแบบว่า sugar daddy ได้อยู่ไหมหรือเราเป็นเจ้าหนูบอกแบกยังอยู่
เป็น <laughs> เดี๋ยวรอผมเป็นในเวอร์ชันร่างทองก่อนแล้วกัน
เออ
อาจจะได้เห็นผมแบบเป็นฟารักพ่ออะไร
เอ
เออพ่อก็รัก
sugar daddy
ย
ฟ้าอย่างนี้
เป็นแฟนปัดคอแล้วนะมัมหมี่ตอนนี้ฉีกสัญญาเตรียมแล้วนะ
<laughs> ครับผม
มุมฉีกแล้วนะ
ครับผมเอาที่ทุกคนสะดวกเลยครับ
อย่างนี้มีแอบจีบแบบอยากทำงานร่วมงานกับพี่เขาไหมเพราะพี่เขาแต่งเพลงเก่งมาก
เออ เอออยากลองทำงานนะ
อ่าพอเป็นใน part วงการเพลงเนี่ยก็มีครับมีมีมีความรู้สึกเหมือนกันเอาจริงๆแล้วก็เคย เคยมีแบบยับยับกับพี่ผู้จัดการไว้บ้างว่าแบบเอออยากจะร่วมงานกับพี่ๆเขาเพราะพี่ๆเขาผลงานเพลงที่แบบว่าทำมาแต่ละเพลงก็คือสุดยอดนะสุดยอดมาก
เปรยๆอ่า แล้วเราช่วงนี้เราก็แบบอ่ะมีไฟใช่ไหม
ใช่ใช่สนุกกับการทำเพลงนะครับผมแล้วผมไปเจอเพลงที่พี่มิกเขาทำแล้วเอาครอบครัวนครมาเล่น เอ็ม วี เพลงคิดถึงโบ้ยป่ะครับหรืออะไรสักอย่างแบบผมฟังแล้วชอบมากเก่งมากครับ
ใช่ เป็นยังไงบ้างครับเราเราดู เอ็ม วี แล้วเรา
ร้องไห้ครับ
อืม
พอเห็นแค่หน้านักคอมปุ๊บก็ร้องไห้เลย
อืม
คิดถึงคิดถึงคิดถึงนา
วันนี้ก็เร็วเหมือนกันเนาะเหมือนว่าเมื่อวานใช่ไหมเพิ่งผ่านมาที่นักคอมไปเซอร์ไพรส์
เร็วมาก ใช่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  อ๋อใช่
รับปริญญาของเรา
ใช่สิบสองพฤศจิกายนครับผมวันรับปริญญาของผมแล้วก็เป็นวัน่ที่
ใช่ ใช่ ใช
นักคอมไปเขาเอ้ยไม่ใช่ไปเขาดาว
ไปไปเซอร์ไพรส์ไปยินดีกับเรา
ไปไป congrats ไปใช่ใช่ใช่ก็โอ้ยพูดแล้วก็เศร้า
เออ
คิดถึงคิดถึงน้าแกมากครับ
ก็ถือว่าแบบอยู่ในความทรงจำเราเนาะ
ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าล้ำค่า
อืม
มากที่สุดเลยแล้วกันแบบกลับไปนั่งดูคำอวยพรแกทีไรก็แบบจะร้องไห้ตลอด
โอเค
อยากถามเรื่องจักรวาลเพลงนะเออไม่
อ่ะแล้วมาดราม่าได้ไงครับเนี่ย
เออนิดนึงเราพูดถึงไงพูดถึง
แต่ เออพูดถึงพูดถึงระลึกถึงระลึกถึง
เออเราเราลึกถึงนะอย่างนี้อ่ะ
เออ
ครับ
กับจักรวาลเพลงกัฟอะกัฟให้คำนิยามยังไงเพราะว่าหลากหลายมากแต่ที่แบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่เราอยากจะ ทำหลากหลายสไตล์แล้วกันครับผมเราจริงก็ยังมีแนวที่อยากทำอยู่เหมือนกันครับผมที่ที่ยังไม่เคยทำก็เดี๋ยวอาจจะได้ชมกัน
อืม
ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อย
นั่นคือ
นั่นคือ
นั่นคือแนวไหนคะ
ๆอ่ะเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามรอติดตาม
อ่าเร็วๆนี้ไหมคะ
ไม่หลุดซะด้วย เร็วๆนี้
พรุ่งนี้เลยไหมคะ
จริงๆอ่ะใจใจจริงผมอยากให้เสร็จก่อนปีนี้แต่ว่าเท่าที่ดู
อืม
process แล้วไม่น่าทัน
อืม งานนี้งานครับ
ครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงงานวันเกิดเราปีนี้ที่จะจัดซะหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ขั้นตอนเตรียมไปถึงไหนละ
ใช่ครับผมก็ เอ่อคอนเสิร์ต Lost Lost in Gulf Space นะครับผมก็วันที่หนึ่งธันวาคมก็ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมงานทุกอย่างเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มซ้อมแล้วครับผมเพราะตอนนี้ก็กำลังแบบไล่ไล่เคลียร์งานอื่นๆอยู่ครับผมก็เดี๋ยวช่วงวันสองวันนี้ก็น่าจะได้เริ่มซ้อมแล้วก็ได้แบบเอ่อเริ่มน่าจะเริ่มเชิญ guest มาซ้อมแล้วด้วยครับ
อ่า
ก็คือดีลกันหมดแล้วเรียบร้อย
เราดิวเรียบร้อยหมด
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย guest
สามสิบคน
โอ้ไม่ถึง
อ่ะ
แต่เยอะแต่เยอะ
แต่เยอะอ่า
เออ มันจะมีความพิเศษจากปีที่แล้ว
ใช่
เออ
ยังไงบ้าง
guest เยอะกว่า
อ่า
เออคุ้มแน่นอน
guest เยอะกว่า
ขนาดปีที่เราเตะบอลปีนี้เกสยังเยอะกว่าเราเตะบอลเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับผมปีนี้โอ้ยโอ้ยว่าปีที่แล้วใช่มีเตะบอล
ปีที่แล้วเกส ปีที่แล้วเกสเยอะ
เอาเอาใน part คอนเสิร์ตแล้วกันใน
เออคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
part คอนเสิร์ต guest guest อาจจะเยอะกว่า
อ่ะ
อืม
เยอะกว่าในปีที่แล้วครับผมแล้วก็มีความเป็นศิลปิน
อืม
อ่า
มากขึ้น
เพราะเราก็เป็นศิลปินแล้วด้วย
อืม ศิลปินท่านหนึ่ง
ก็ได้ครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
เนาะ อ่ะทีนี้นิดนึงเมื่อกี้เราอยู่บนเวทีกับพี่เต้ย
อ่ะ
ครับ
เราเห็น react แฟนคลับไหมว่าเขาแบบกรี๊ดกร๊าดขนาดไหนกับการที่บอกว่าเราเออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม มันยังไง
ไม่หมายถึงว่าเคมีไง
เคมีเคมี
อ๋อ อ๋ออ๋อขอบคุณขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผมก็สำหรับคนที่มองว่าน่ารักก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
เอานะ ไม่คุณแบบไปแค่มองใกล้ๆพี่เขา
แบบเออใช่แฟนๆก็
อ๋อไม่
มอง
มีเสียงแบบเอออะไรเงี้ย
ไม่ไม่ก็หลังหลังเวทีหลังเวทีจริงๆแล้วคุยกันเยอะอยู่แล้วบนเวทีมันก็เลยเป็นแบบที่คนเห็นนั่นแหละครับ
ถ้าแฟนคลับจะชอบเคมีนี้ก็จัดไป
<laughs> ฝากโคโจด้วยนะครับ
โอ
โอเค้อ่ะ
อ่ะอ่ะถ้างั้นฝากอ่ะฝากคอนเสิร์ตเราหน่อยว่าบัตรแบบอ่ะยังเหลืออีกนิดหน่อยให้แฟนๆได้ติดตาม
ครับผม ได้ครับก็ตอนนี้เปิดขายบัตร live streaming โอเคเดี๋ยวเร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะเปิดขายบัตร live streaming แล้วด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กดบัตรไม่ทันนะครับผมในวันที่สองที่ผ่านมานะครับก็ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรายังมี
อ่า
live streaming ให้ทุกคนได้รับชมครับทีมหน้าจอไม่ต้องเสียใจได้รับชมอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากเอ่อ Lost in Gulf Space วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ไม่ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆได้ไหม
อ่ะ
อ่าก็ได้
งานเนี้ย
เป็นงานประจำปี
ครับผมเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองด้วย
เออถือเป็นงานประ
อ่า
ใช่
จำปีเนาะ
ใช่ครับผมเป็นการตอบแทนพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแล้วกันครับที่แบบช่วยกัน support ช่วยกันเดินทางมาตลอดหนึ่งปี ในระยะเวลาหนึ่งปีอะไรครับ
อุ้ยลืมถามเรื่องธีมงานตรงนี้แฟนๆมีธีมมาต้องแต่งตัวแต่งอะไรกันไปไหม
ครับ อืมแต่งอะไรก็ได้ครับ
หรือแค่มานั่งดูกับยาดมก็พอหรือยังไงแฟนๆมา
ใช่เตรียมเตรียม ช่วงข้อต่อช่วงอะไรพวกนี้ไปดีๆครับผมเผื่ออาจจะได้
อ่า อ่า
dance อาจจะได้
อา
อ่
สนุกกัน
แดง
าพร้อมจะแดนกันแล้ว
ครับใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตค่ะทุกคน
เสร็จแล้วลืมอะไรลืม
ลืมใส่
กราฟบ๊ายบาย